โอเคเดี๋ยวไปเอา buff แดงต่อนะครับ เจอกับนาคอสโอเค
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
ยังไงนาคอสจะเอาไหมแทง ดึงแม่นมาก โอ้โหไอ้แก๊ก ก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะวันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับในช่อง NP ไม่มีสาระ Channel นะครับนี่ก็มาพบกับผมนะครับ แอดมินเปิ้ลเหมือนเดิมนะครับเราก็จะมา เล่นเกม ROV นะวันนี้ก็จะเป็นการตัดลำดับนะครับ ใน rank Diamond แล้วก็ Commander นะครับ โอเค ตัดเข้าไป
หา
ในหน้าตัวเลือกตัวละครเลยนะครับโอเคเราก็เลือกเซลฟิตมาเรียบร้อยนะครับ
มันมาด้วย
วันนี้เราก็จะเล่นเป็นเซลฟิตป่านะครับเป็นผู้ชายขายป่านะครับโอเคไม่ใช่นะครับ <laughs> เซลฟิตนั่นเองนะครับผมโอเค ตัวนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับ เขาเรียกว่า skill ติดตัวก็ยิ่งเลือดน้อยยิ่งถึกนะครับตัวนี้ เป็นข้อดีของเซลฟิตนะครับแล้วก็นำมาฟาร์มก็ค่อนข้างถึกค่อนข้างแรงนะครับเป็นตัวที่ กลางเกม late game ดีนะครับโอเคงั้นขอตัดเข้าไปในเกมเลยแล้วกันนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับไปเลย
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
โอเคครับผมเราก็เข้ามาในเกมเรียบร้อยนะครับ ส่วนของชิ้นแรกที่เราจะออกนะครับก็จะเป็นดาบฟาร์มนะครับโซ อะไรวะ
ปราบศัตรูให้สิ้น
โซลิเวอร์โอเค ดาบฟาร์มยังจำชื่อไม่ได้นะครับส่วนมากไม่ค่อยได้จำชื่อดาบฟาร์ม
ช่วยดู
โอเคนะครับเราก็จะบอกเพื่อนไปดูแลแก๊กนะครับซึ่งไม่รู้ว่าแก๊กจะไปป่วนป่าฝั่งตรงข้ามหรือเปล่านะครับ ป่วนไม่ได้นะครับน่าจะโดนลัมเบอร์ไล่กลับมานะครับโอเคเดี๋ยวเราฟาร์มก่อนนะครับเราฟาร์มไป ฟ้าเข้ามาแล้วลูก โอเคฟ้าก็เข้ามาแล้วเราจะฟาร์มทีละ2หลุมนะครับ เทคนิคก็คือเราตี buff มาแล้วก็เดินออกไปนอกวงของ buff ฟ้านะครับออกไปนิดนึงนะครับเพื่อให้ buff ฟ้ามายืนอยู่ตรงป่าพอดีนะครับลัมเบอร์ทำไรลัมเบอร์ลัมเบอร์เอาเหรอลัมเบอร์ใจเย็นใจเย็นโอเคไล่ลัมเบอร์ไปเรียบร้อยนะครับฟาร์มต่อ
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
<laughs> ตกใจหมดนึกว่าลัมเบอร์จะมาทำอะไรโอเค ยามสงบ <laughs> ยามศึกเราลบยามสงบเราฟาร์มป่านะครับโอเค ฟาร์มไปฟาร์มไปโอเค
เดี๋ยวจะสอนให้รู้ ว่าความโหด
ฟาร์มไปเรื่อยๆนะเราอย่าไปซีเรียสนะครับ โอเคกลางมีอะไรกันไหมนาคอสยังไงนาคอสไม่เอานะครับ เดี๋ยวเราจะฟาร์ม buff แดงแล้วก็เราจะไป gank ล่างต่อเลยนะครับโอเค
ป้อมเลน Dark
ไปดูกลางก่อนมีอะไรไหมกลางยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับเราก็ฟาร์มต่อ
ถูกโจมตี
สบายใจนะครับเรื่อยๆ วันนี้เป็นตัวที่ต้องค่อนข้าง
ดีกว่า
ใช้ของนิดนึงนะครับโอเคได้ดาบชิ้นที่2แล้วนะครับ เราจะออกเป็นรองเท้าเลยนะครับ เราจะยังไม่ออกดาบเต็มนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะไปแก๊งล่างเลยนะครับจะได้ไม่ได้ลูกนี้นะครับ โอเคสับ <laughs> ถูกตีไปหนึ่งดอกนะครับเขินเลยนะครับดอกเมื่อกี้นะครับกะจะทุบไฮยาเตะนะครับ โอเคไม่ได้อะไรนะครับ เราก็ปล่อยไป <laughs> ยังไงลัมเบอร์เข้ามาไหมลัมเบอร์ไม่เข้ามานะครับโอเคเรารอกันนะเพื่อ
ระวังคำ
carry เขาเข้ามานะครับ carry เขาไม่มานะครับโอเคเราก็ รออีกสักหน่อยนะครับไม่มานะครับ carry เขาขึ้นไป ตีเพื่อนเรานะครับโอเคทุบไฮยาเตะไปหนึ่งดอกยังไงไฮยาเตะไม่ได้นะครับไม่ได้สักตัวนะครับ นาคอสนาคอสได้ไหมไม่ได้นะครับ ตีไม่ได้สักตัวนะครับโอเค รู้สึกเป็นป่าที่ แทบจะทำเรียกว่าแทบจะคิวไม่ได้นะครับโอเคต่อมังกรให้เพื่อนนะครับ โดน stun ไป เอาวีล่ามาทำอะไรจะเอาละวีล่า จะเอาละ ulti ไปหนึ่งดอกนะครับโอเคได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ได้ เสร็จเทลนะครับจังหวะนี้โอเคลัมเบอร์มาช่วย นะไม่เป็นไรเราตีนกไปเอ้ยตีอะไรวะเนี่ย แม็กแมลงปอโอเคไม่มีอะไรนะครับแล้วก็ฟาร์มต่อนะครับ แทบจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ โอเค มีน่าจะตอนนี้น่าจะไม่มีอะไรนะครับแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆโอเค เพื่อนก็ไม่ปล่อยให้เราสัก kill สักตัวเลยนะครับตอนนี้เราก็ไม่ได้สักตัวนะครับ
ข้าไม่มีหัวใจ
support ไป3นะครับจังหวะนี้
ให้มันกับคนอื่นไป
สรุปว่าเล่นป่าหรือว่าเล่น support เนี่ยนะ ไม่เป็นไรนะครับเล่นได้ก็โอเคนะครับเดี๋ยวเราเคลียร์ creep กลางครับโอเค ตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะครับเลนล่างก็บวกกันอยู่แต่ว่าเรายังไม่ลงไปนะครับเราก็เอา buff ฟ้าไปก่อนนะครับ ตี
เดี๋ยวจะสอน
ตี ตีเลย ตีไปโอเค เดี๋ยวขอเคลียร์ creep เรียกว่า creep ป่า wave นี้ให้หมดก่อนนะครับ เดี๋ยวเอามาก่อนเอา
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไร
dark ไปโอเค คอสยังไงนาคอสเจ้าเหรอนาคอสเจ้าหรือเปล่า1-1อ่ะ1-1อ่ะโอเคเก็บนาคอสได้นะครับ <laughs> เดี๋ยว Dark Slayer ให้ได้นะครับโอเคได้หรือไม่ได้ ตีไปตีไปเอา โอ้โดนปวดนะครับโดนฟลอเรนติโน่แล้วก็วีล่ามาปวดนะครับเอายังไงสวนนะสวนนะโอเคยังไงฟลอเรน เอาไม่เอา1-1นะฟลอเรน1-1นะ เก็บฟลอเรนมาได้นะครับ เป็นคิกซี่เก็บมาได้นะครับยังไง <laughs> เอาทำไมมันเห็นอ๋อเราไม่ได้อยู่ในพุ่ม โอเค <laughs> โอ้โหหล่นนะเมื่อกี้ไม่ได้ยืนในพุ่มนะก็ว่าอยู่ทำไมวิลล่าโจมตีโดน เดี๋ยวขอกลับบ้านนะครับ เอาเพิ่มเลือดก่อน เลนล่างมีปัญหากันไหมยังไม่มีนะครับ ก็เราจะเข้าป่าฟาร์มต่อนะครับ
เจ้าจะยอมทำอะไร
ไม่ฟาร์มดีกว่าเดี๋ยวเราไป gank เลนล่างนะครับ
เป็นจริง
รู้สึกเลนล่างจะมีปัญหานะครับ ดักเลยนะครับจังหวะนี้แก๊กดึงโดนนะครับผมก็ ทุบไปหนึ่งดอกนะโอเคยังไงรอดไม่รอดยอมตายนะครับโอเค <laughs> หิว จังหวะนี้หิวมากนะครับ เพื่อนก็ตีป้อมนะครับตีได้ไม่ได้โอเคเพื่อนได้ป้อมนะครับเราก็ ดีนะครับที่เราเสียสละชีวิตเพื่อให้เพื่อนได้ป้อมนะครับเมื่อกี้
เลนดาร์กของเราถูกโจมตี
ไม่ใช่หรอกหิวไม่ใช่เสียสละโอเค ยังไงวีล่าได้ไหมตีไป
ข้าไม่สนใจในโลกที่ไม่มีเธออยู่หรอกนะ
เรากลับมานะครับ คิกซี่ไม่โดนนะครับคิกซี่โดนไล่นะครับโดนฟลอเรนติโนไล่เดี๋ยวเราไปช่วยคิกซี่นะครับ
ได้เวลาฮีโร่
พระเอกมาแล้วโอเคมาช่วยแล้วคิกซี่ยังไงเฟรเลนทุบไปหนึ่งทีเฟรเลนได้เฟรเลนมานะครับโอเค เฟรเลนตัวนี้ก็ยังอาจจะยังลำยังไม่เก่งมากนะครับเราก็เลยได้เปรียบนะครับ โอเคฟาร์มต่อ
สั่งข้างั้นเหรอ
น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้ว
ระวังคำพูดหน่อย
ฟาร์มไปโอเคฟาร์มไปฟาร์มไปตอนนี้เราก็เริ่มจะมีของแล้วนะเพราะว่าตอนนี้ก็5 นาทีแล้วนะ
ดีกว่าเอ็ดเวิร์ดไนท์เยอะเลย
กลางมีปัญหาไหมกลางน่าจะยังไม่มีปัญหานะครับเดี๋ยวเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนนะครับ น่าจะยังไม่มีปัญหาเดี๋ยวเราไปช่วยเราไปเอาป้อมก่อนดีกว่า จังหวะนี้น่าจะได้ป้อมนะครับโอเคได้ป้อมมานะครับ เคลียร์เลนก่อนโอเคเคลียร์คลิปเดี๋ยวไปเอา buff แดงต่อนะครับ
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
เจอกับนาคอสโอเคยังไงนาคอสจะเอาไหมแทง ulti ไปนะครับแก๊กดึงแม่นมาก โอ้โหไอ้แก๊ก เราเกือบจะได้แล้วนะเมื่อกี้แก๊กดึงหนีเลยนะครับดึงแม่นจัดเลยนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเคเอาป้อมเสร็จแล้วก็ดึงแม่นนะครับทุบไฮยาเตะไปได้มานะครับ ได้ทั้งไฮยาเตะแล้วก็ได้ทั้งวีล่ามานะเมื่อกี้สวยเลยนะครับถือว่าเราทุบโดน2ตัวนะครับ ตีไปตีไปตีไปจะจบได้เลยไหมนะครับ
สวย
น่าจะไม่จบนะฝั่งตรงข้ามเกิดมา3ตัวนะครับโอเคนาคอสมาทำอะไร
ช่วย
นาคอสออกมาแทงธรรมดาไป โดน ulti ของลัมเบอร์ เอฟเรนติโนกับลัมเบอร์ทุบไป1ดอกไหม
ถูกส่งออกไปแล้ว
ทุบพื้นไป1ดอกนะเมื่อกี้ โอเค ลัมเบอร์ก็ได้โอ้ลัมเบอร์โดนดึงนะครับแทงธรรมดาแทงธรรมดาแล้วก็ทุบโดนนะครับจังหวะเมื่อกี้ วีล่าทำอะไรวีล่าโดนแต่ไงแก๊กดึงไม่ดึงดึงไม่ดึง แก๊กดึงมาดึงมาดิดึงมาถูกนะครับโอเคเรา บิงไป ulti ไป1ดอกนะครับโอเคโดนนะครับ ยังไงต่อจบไม่จบ ไม่จบยังไม่จบนะครับ นาคอสมาทำอะไรนาคอสโดนดึงโดนดูดตีธรรมดาไปนะครับโอเคเปิดเรียนออกมาอีกออกมาทำอะไรออกมาโดนทุบทุบตี ยังไงรอดไม่รอดไม่รอดนะครับเฟรเลน เมเตก็ออกมานะครับ ตีกับลัมเบอร์โอเคเราโดนทุบไหลนะครับ จังหวะนี้เราจะเอาทั้งไฮเตะทั้งลัมเบอร์นะครับ <coughs> ตีไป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 ไฮเตะ ตอนนี้เล็งไฮเตะนะครับ ulti ได้โดน2นะครับโอเคสวยจังหวะนี้นะครับวีล่ายังไงวีล่าได้แพนด้าไป เราจะทำอะไรเราแทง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 ตีธรรมดาตีธรรมดาโอเค กี้แก๊กได้คิวนะครับนาคอสออกมาทำอะไร ทุบพื้นจังหวะนี้โดนนะครับโอเคเราเก็บนาคอสมาได้นะครับโอ้โหทำไมฝั่งตรงข้ามมันเกิดเร็วจังวะได้ไหมโอเคได้ไหมอีก จบได้ไหมตีไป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 โอเคก็จบมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ <laughs> รู้สึกว่าบวกกันจับนะครับอยู่แรงนี้นะครับขนาดแรงไดมอนด์นะครับโอเค ก็ชนะมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับใคร ที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ในเรียกว่าคนทำคลิปต่อๆไปนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดก็ สามารถกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับโอเค สกอร์อยู่ที่ 13.3 นะครับเราได้ MVP มานะครับยังไงก็ไปแล้ว
จริงๆ
บายสวัสดีครับ
เมื่อไรจะได้เจอกับเธออีกนะ
เจอกันใหม่คลิปหน้า โอเคไปแล้ว